ตอนนั้นตายไป26ศพมันมีอยู่ทั้งหมดอะ80กว่าคนผมจะไปช่วยเพื่อนผมอะเพื่อนผมมันโดนก่อนโดนปลสมันยังดิ้นได้อยู่ผมก็จะโดดไปช่วยมันแล้วผมก็โดนกับระเบิดขาดไปข้างอีกข้างติดหนังอยู่นิดหน่อย เขาก็จัดการสปาร์ต้าสับ
วันนี้พบกับเรื่องราวของเหล่านักรบนิรนาม 333 สังกัดกองพัน บีซี 611 และ บีซี 612 ในสมรภูมิประเทศลาวครับ
ผมร้อยตรีสัมฤทธิ์ บูรณพงศ์ บีซี 61/3/1 ครับ
ครับผมร้อยโทสถาพร บูรณวิโรจน์ บีซี 612 ครับ
ผมฝึกที่เมืองกาญแล้วส่งขึ้นเครื่องที่เมืองกาญไปลงเชียงลมเลยครับ หัวหน้าชุดยิงครับตอนนั้นก็1,011ไปครั้งแรก ก่อนที่ใครจะลงมีหน่วยตำรวจหัวหินอยู่หน่วยพาลูอยู่ที่นั่นผมก็ไปลงแล้วก็ทำการช่วยพวกทหารลาวครับช่วยรบและยึดพื้นที่ไปเรื่อยๆครับไปแรกๆก็ปะทะปะปายไปเรื่อยๆผมอยู่จนจะครบปีแล้ว ก็มาขึ้นตีที่ผาแดงเนี่ยหนักที่สุด ตอนนั้นมีคำสั่งจากหน่วยเหนือ ให้เข้าตียึดพื้นที่ผาแดงให้ได้จะยึดแล้วตั้งฐานเลยแต่ทีนี้หน่วยหาข่าวกองอ่ะเขาบอกข้าศึกไม่มากผมขึ้นตีไปโดนขึ้นทางชัน โดนทางปืนกลเลยปืนกลข้าศึกตั้งอยู่ เพื่อนผม ชื่อยิ่งยศอ่ะโดนปลสก่อนกระเด็นไปเลยขาดตัวขาดกระเด็นไปเลย ตอนนั้นยิ่งยศตายเป็นคนแรกยึดพื้นที่ได้ภายใน1 วันยึดได้แล้วตกกลางคืนข้าศึกมาล้อมทีนี้ติดอยู่ในนั้น2 วัน กว่า1,012จะมาช่วยผมครับเพราะนั้นที่ผมยังไม่พิการเครื่องบินมารับศพก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แล้วใช้1,012เนี่ย ขึ้นมาช่วย เดินทางมาช่วยกว่าจะถึงพวกผมก็ แย่ ไม่มีอะไรจะกินกันแล้วข้าวไอ้กับข้าวอะไรก็หมดแล้ว
ก็ขึ้นไปเสริมก็ทราบว่าเขาพอยึดพื้นที่ได้ก็ไปโดนล้อมอยู่ครับ3 วันแล้วครับเนี่ยฮะโดนล้อมอยู่3 วันไอ้ตรงนั้นก็รู้สึกจะ26 ศพมั้งนะที่
ครับครับ ครับครับ
นี่เขายึดพื้นที่ได้นะฮะระหว่างกว่าจะยึดพื้นที่ได้เนี่ย26 ศพแล้วก็พิการอีกต่างหาก โดนล้อมอยู่3 วันแล้วพวกผมก็1,012เนี่ยก็ขึ้นไปช่วยโดยการนำตอนนั้นก็ผู้พันผมก็คือพันตรีสำราญวงขันตีครับท่านเป็นผวพันอยู่นะครับ นำพาพวกผมก็ขึ้นไปช่วยกันมาแบกหามกันมาบ้าง เอาฮอมารับกันบ้างเป็นบางส่วนแต่ถ้าพอช่วงอากาศปิด ก็จบแล้วล่ะครับ <laughs> ทีนี้ก็ต้องล่อนเล่แบกกันลงมั่งแข่งขาเน่ากันอยู่ข้างบนนั่นแหละครับเนี่ยชุดเขาเนี่ยสาหัสสาการมากชุด1011เนี่ย
ก็ติดอยู่ข้างบนก็ หมดหวังแล้วว่าถ้า1,012ไม่มาช่วยผมนะเขาจะส่งคันชิปมายิงช่วย อากาศปิดคันชิปมาไม่ได้ ถ้าคันชิปมาช่วยได้ผมก็ไม่หนักขนาดนั้นครับ
อดอยากกันอาหารการกินก็ไม่มีกระสุนก็จะหมดโอ้ย
ตอนนั้นตายไป26ศพมันมีอยู่ทั้งหมดอะ80กว่าคนตรงนั้นครับตายไป26ก็อยู่ตาม ขุดหลุมอะไรกัน ฝั่งตัวเองอะกว่าเขาจะมาช่วย พวกนั้นก็ยิง RPG บ้างยิงปลส57มาใส่เราบ้างอะไรบ้างเงี้ย ตอนนั้นเหยียบกับระเบิดแล้ว ขาขาดผมจะไปช่วยเพื่อนผมอะเพื่อนผมมันโดนก่อนโดนปลสมันยังดิ้นได้อยู่ผมก็จะโดดไปช่วยมันแล้วผมก็ โดนกับระเบิดแล้วก็ยังออกไม่ได้เพราะว่าอากาศปิดพวก1,012เนี่ย มาใกล้จะถึงแล้ว พอมาถึงแล้วผมพิการแล้ว แต่ยังอยู่ในวงล้อมอยู่พวกนี้ก็มาตีช่วยผม พวกพังที่ผมก็ เฮรับไงพวกมาช่วยแล้วโอ้ดีใจมากรอดแน่งานนี้ก็คิดอย่างนั้น ครับ
เข้ามาได้ก็ไปช่วยเขาพวกเขาเนี่ยครับเขาก็โอ้โหเจอกันก็ เฮกันดีใจกันพวกเขา
นี่ต้องมาติดอยู่ป่าข้าวโพดกินข้าวโพดดิบกันนะ <laughs> หุงข้าวฟันขึ้นไม่ได้ฟันขึ้นโดนยิงต้องอยู่เงียบๆอ่ะจนกว่าพวกนี้จะมา <laughs> ผมที่แรกอ่ะพอเหยียบกับระเบิดหูผมปิ้งพอดีเพื่อนอีกคนหนึ่ง ชื่อควรเนียมหอม โยนเชือกให้ผม ให้ผมลากไง กะว่าจะมีอีกลูกหนึ่งมันก็บอกไอ้ดำถ้ามีอีกลูกมึงตายมันว่าอย่างเงี้ยนะเพราะว่าอีกลูกผมนอนแล้วนี่ลากมาอย่างเงี้ย พอดีไม่มีมันไม่ได้ดักตอนด้วยสองลูก ไม่งั้นผมตายตรงนั้น ขาดไปข้าง อีกข้างติดหนังอยู่นิดหน่อย เขาก็จัดการสปาต้าสับแล้วก็พันแผลอีกข้างเละอีกข้างเละนะเขาสับออกแค่เท้า แล้วมันก็ยังเหลืออยู่ทีนี้มันอยู่นานมันเน่ากว่าจะเอาผมมาโรงพยาบาล จากผ่าแดงมาเอามาลงเชียงลมก่อนครับแล้วก็เครื่องบินที่เชียงลมส่งผมมาอุดร มาค้าอยู่อุดรอีก3 คืนกว่าจะส่งผมมาโรงพยาบาลพระมงกุฎประมาณครึ่งน่อง แล้วก็พันผ้าไว้แล้วก็ เปิดทำแผล เน่า เน่าก็ตัดใหม่ พอตัดใหม่ ก็ขาเหลือลูกสะบ้าไว้ พอตัดตรงนั้นเสร็จ ก็ส่งรักษาแผลยังไม่หาย ส่งมาพระมงกุฎ จากเชียงรายราชประชานุเคราะห์ มาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎมาถึงหมอเขาบอกไม่ได้อย่างนี้ใส่ขาเทียมไม่ได้ เลยต้องตัดเอาลูกสะบ้าออกเลยเหลือแค่นี้ครับ ก็มีที่น้ำเป็ดนั่นก็หนัก แล้วก็มาภูปิ้นก็หนักอีก หนักอยู่สองที่ แล้วมาที่ที่สามเนี่ยโดนล้อมหนักสุด น้ำเป็ดก็หมดผมตาย หมดมังกรตาย ทางปืนใหญ่เขายิงผู้ส่องแสงมาช่วยไงเข้าตี4 ทุ่มกว่าจะเขาตีเรา4 ทุ่มกว่าเขาจะถอนตัวตี 4ครั้งนั้นครับนานมาก ภูปิ้นนี่ภู1012ก็ไปอยู่ แต่ผมไปก่อน1012ยึดได้แล้วอยู่ไม่ได้ เขาส่งบำลังกำลุงไม่ได้ อากาศปิดตลอดไม่มีที่ว่าฮอจะลงไปได้ นี่แล้วก็1012เขาก็ไปช่วย เคยไปอยู่ไหม
อยู่ภูปิ้น
เออเคย ผมไปอยู่ก่อนแล้ว
ดุที่สุดเลยภูปิ้น <laughs> พวกเราก็ตายกันเยอะ1012นี่โอ้โหมันหนักตลอดแหละครับหนักตลอดจนจำไม่ได้อะไปตรงไหนก็หนักไปหมด
ครับ เนินน้อม
ปะทะกันตลอด
เนินน้อมไปไหม
เนินน้อมไปผู้กองน้อมใช่ไหม
เออ
ผมว่าร้อยไปเสียชีวิตที่นั่นแหละครับตอนเข้าตีก็เลยตั้งกันว่าเป็นเนินน้อม
เนินน้อม
เอาชื่อท่านผบ.ร้อยมาตั้งเป็นเนินน้อมตรงนั้นตายเยอะครับเยอะเยอะเยอะเข้าตีแต่แล้วก็พอผบ.ร้อยตายไอ้พวกเราก็ขาด้วนกันหลายคนบาดเจ็บกันหลายคนส่วนใหญ่ก็จะพิการนะฮะ
ผม2514ครับ
ครับ14เหมือนกันครับผมไปได้14แล้วไปพิการเอาเมื่อ26พฤศจิกายน15ครับ
11 มิถุนา15ครับ ผมปะทะหนักอยู่ วันแรก แล้วข้าศึกถอน แต่เราไม่ทราบว่าถอนไปแล้วรวมกำลังมาใหม่ วันที่สองตีเราหนักอีก ทางนี้ขึ้นยังมาไม่ถึงเลยวันที่สองทางวัน12มาวันที่3วันวันที่3มาถึงเพราะผมถึงได้รอดกันไม่งั้นไม่รอดครับ
ไม่รอด
ผมโดนตั้งแต่6 โมงเช้าอ่ะ4 โมงเย็นคอถึงจะไปรับได้ครับ
พวกเขาเกาะตลอดนะครับเกาะกองพันล้อมพวกนี้อยู่ <laughs> พัน11เนี่ยฮะน่าจะเวียดนามนะครับ เวียดนามกับลาวผสมกันนะฮะ
มีนั่นด้วยแมวมีชนเผ่า แมวนี่ก็พวกนั้นเขาก็คุมหมดเอง
จริงๆแล้วพวกเขานี่ก็ ไม่ค่อยจะกล้าเล่นกับพวกเราซึ่งหน้าเหมือนกัน จะซุ่ม <laughs> หรือว่าก็จะซุ่มยิงเวลาเราอดจากอยากลงไปเอาน้ำนะครับ เขาก็ดักเล่นเอา ผลที่สุดตอนระยะหลังๆนี่ก็ แทบจะไม่กล้าลงไปลงไปเราก็สูญเสียยอมอดยอมอยากเอาข้างบน รอพอมาส่งของอย่างเดียว
อากาศเปิดแล้วถึงจะได้น้ำ
อาการเปิดถึงจะได้
<laughs> ถึงจะได้บางทีทางเชียงลมบอกทางเรา บอกไปว่าอากาศเปิดแค่20 นาทีมาไม่ได้ อากาศติด ของเครื่องขึ้นเตรียมไว้ให้เราหมดแล้วขึ้นรอมา ก็ต้องบินกลับอ่ะ
ของผมมันแค่กลางแข้งฮะ ครับประมาณนี้ครับภูมิประเทศนะฮะเขาชำนาญกว่าเราฮะ เขาตีหัววิ่งหนี <laughs> มาซุ่มยิงเสร็จไปแล้วหายแล้ว แล้วก็จะมาวางกับระเบิดของเราไม่ชำนาญพื้นที่นะฮะ สู้เขาไม่ได้ตรงเนี้ยไอ้ตรงอากาศปิดอีกอย่างหนึ่ง พออากาศปิดนี่ ขวัญเสียกันละ กระสุนก็จะหมดอดอดอยากอยาก <laughs> อาหารการกินก็ไม่แทบจะไม่มีกินกันล่ะ กระสุนก็จะหมด ไอ้เขาก็ พยายามบีบเรานะฮะยิง RPG มั่งมาซุ่มยิง รอบๆฐานเรามาแย่เรานะฮะเพื่อให้เราได้ตอบโต้เขา เขาคงจะคิดว่าเดี๋ยวก็กระสุนหมดแล้วมั้ง <laughs> และการยิงนี่ก็โอ้โหถ้ากลางคืนนี่ ยิงสุ่มสี่สุ่มห้าขึ้นไป ไอ้แสงมันออกนะฮะ สวนเลยเขาก็สวนด้วย RPG ปลสอะไรของเขาเนี่ยแหละ
กองกำลังทางอากาศเรา ใช้ที28เนี่ยล้าสมัยที่สุด
แล้วทำไม
มันไม่ทันสมัยครับ โดยมากจะเป็นนักบินแมว ที่มาทิ้งช่วยเราของเราตอนนั้นคนที่จะไปพวกนักบินที่จะไปต้องลาออก ไปประจำอยู่ฐานบิน สกลนครนครพนมแถวนี้ครับ อาวุธ ของเขาไอ้นั่นเขาเก่งไอ้ปืนใหญ่เขา ร้อยเท่าไหร่130ของเราปืนใหญ่สมัยนั้น75เอง คันไปล้มมันอ่ะ
ไอ้105ก็น้อย
คอมีตะคอ 105อาวุธเขาดีกว่า
อาวุธเขาดี
ครับแต่ผมไปอยู่นั่นอ่ะผมไม่คิดอะไรว่าจะพิการถ้าไม่ตายก็ได้กลับบ้านคิดได้แค่นี้ แล้วไปพิการพอดี <laughs> ได้กลับเหมือนกันแต่ต้องห้ามกลับ
<laughs> กลุ่มเดียวกันครับกลุ่มเดียวกันครับบก.333เนี่ยเป็นหน่วยแม่ กองบัญชาการใหญ่อยู่ที่อุดรนะครับที่อุดร
33 อุดรธานี
อยู่อุดร
ครับ
พวกผมนี่ก็ สังกัด333เนี่ยแหละครับ สมัยนั้นก็พลโทวิทูลยศสวัสดิ์นะท่านเป็นผบ. 333นี่มันพวกผมนี่ก็เป็นนคตครับเหมือนก็เป็นนคตของ333นะฮะ พวก333เขาก็ออกแบบมา กองร้อยนี้ไปตรงนั้นนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนไปตามแผนที่1012ไปตีตรงนี้นะ1011ไปตีตรงนี้นะเขาออกแบบให้เรา ไอ้พวกเราก็ไปอย่างเดียวแล้วครับตามคำสั่งครับ ไปตรงไหนก็ไป ไม่ได้คิดอะไร
ก็ไป รบต่อต้านคอมมิวนิสต์ครับ กลัวจะเข้าเมืองไทย เพราะว่าเขาจะยึดลาวยึดเขมรเขาก็ส่งทหารอย่างพวกผมเนี่ยไป